แอบถ่ายเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพาภรรยาคุณไปเที่ยวอย่างมีความสุข
ฝากด้วยครับท่าน
และขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับ
ไป เจอกันครับ
ครับเจอกันครับไปวิกกี้ไปเที่ยวกัน เราต้องใส่แว่นก่อนเพราะว่า เราสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาขับรถเนี่ย
เนี่ยผู้เฒ่า
มันจะมองทุกอย่างแบบเบลอๆกูเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่า
เฒ่าแล้วสู36แล้วเว้ย เที่ยวลพบุรีเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราสองคนจะไปเที่ยวไหนกันบ้างเดี๋ยวทริปนี้ตามใจวิกกี้เลยวิกกี้อยากไปไหนครับผม
วิกกี้อยากไปภูซับเบิร์ก
ภูซับเหล็ก
เอาไม่ใช่ภูซับ
นี่มุกเหรอ ภูซับเหล็ก
เอาภูซับเหล็ก
เขาบอกว่ามัน unseen มาก ไป
อันซีขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
อันซีขนาดไหนคะ
unseen ขนาดที่แบบว่า สายท่องเที่ยวอ่ะเขาจะชอบไปกางเต็นท์กันที่นั่น
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนมันจะแบบว้าวหรือเปล่า
ว้าว
ไปดูนะครับ
เย้
ได้ เมืองที่มันแบบว่ามี น้ำล้อมรอบเมืองมันทำให้เรารู้สึกเย็น
อืม อ่า
โดยที่แบบว่าไม่ต้องมีใครบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันอากาศเย็นนะเว้ย
อือฮึ
เรารู้สึกเองได้
อื
เพราะว่าหนึ่งคือเราอาจจะเป็นคนที่แบบชอบคิดชอบจินตนาการ
ม อื
พูดง่ายๆคือ
ม
กูเพ้อเจ้อ
เพอเจอ
กูเพ้อเจ้อนั่นเองเพื่อน
นี่นี่ก็สวยนี่ แม่น้ำ
ช่วงนี้น้ำเยอะ
แล้วนี่พี่นัทจะพาไปไหนคะนอกจากไปภูซับ
ไป แผนของเราวันนี้คือ
เหล็ก
ไปเขื่อนป่าสักเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ปาจากถูกแล้ว
ป่าสักชลสิทธิ์
อ่า
อยากไปดูรถไฟอยากไปดูแกะดูอะไรเงี้ย
อ
ไปนั่งชิวๆอะไรเงี้ยตรงนั้น
ืมโทรหาแกะยัง
แจ้งคิวไว้แล้วครับ
<laughs> แจ้งคิวไว้แล้วเนอะ
พี่แกะว่าได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับนัทที่รักระวังงี้ นี่แกะหรือคนแก่วะ โอ้ เราพักเนี่ย
สามหกเนอะเริ่มเพ้อแล้ว
นี่ยังไม่ไปไหนเหนื่อยเนี่ย
<laughs> หัวเราะจนเหนื่อย <laughs> มาส่อง GPS ดีกว่าอีก 21 นาทีถึงนะครับ19 กิโล
คนเดียวเนี่ย
ก็เลย ฝนตกเฉยเลยอ่ะ
ฝนตกครับ
ฝนตกเฉยเลยอ่ะ เนี่ย แต่ก็
เดี๋ยวรอก่อน
ถือว่าเราโอกาสดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเดินเวลาฝนตก
ถูกถ้าเดินขึ้นไป
แต่เราก็คงเดินต่อ
ถูกต้องดีแล้วล่ะเดี๋ยวให้ตกไปก่อน เดี๋ยวให้หยุดเดี๋ยวเราค่อยเดิน
มันจะหยุดไหม
เดี๋ยวอันตราย
มันจะหยุดไว้
หยุดต้องหยุด มาถึงขนาดนี้แล้ว
อติรุธโทรสั่งเลย
เอ๊ะ bro มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวปล่อยคิวฝนหยุดด้วย ผมจะให้เวลาคุณ
คุยคนเดียวก็ได้
5 นาทีในการสั่งฝนให้หยุดนะครับ โอเคนะ Thank you.
Thank you, bro. ดังนั้นเนี่ยก็จะถามพี่นัทว่าพี่นัทครบ100,000 sub แล้วรู้สึกไงบ้าง
ครับ โอ้รู้สึกดีใจ แล้วก็
แม่
เขาเรียกอะไรมันอยากขอบคุณมากกว่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในช่อง ที่เข้ามากดติดตามแล้วกดมาดูอะไรเงี้ย
อืม อืม
ส่วนที่ช่วยเหลือก็คือทางพี่เวียทางวิกกี้ก็ช่วย ให้คนแบบมาตามเยอะขึ้นอะไรเงี้ยขอบคุณเหมือนกันนะครับนี่อยู่เป็นไหมล่ะ
โอ้ พี่นัทเก่งพี่นัททำพี่นัทพี่คือพี่นัทความจริงทำทุกอย่างเลย
ทำลายสถิติก็คือ
วันหนึ่งเสร็จ
ตัดคลิปหนึ่งวันเสร็จเลย
ใช่ อันนี้ก็ดูไม่ยากนะ วางเรีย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 ง
อย่ากดดัน เหนื่อยมันเหนื่อยดูขอบตากูสิเนี่ย
เออดูขอบตาเลย
ดำหมีแพนด้าเนี่ย เหนื่อยแต่มีความสุข
อืม
มีความสุขที่ได้ทำจริงๆนะเพราะไม่งั้นนะช่องไปไม่รอดแน่
อืม
มีที่ไหนทำคนเดียวทุกอย่าง
ใช่ นี่นะทำคนเดียวถ่ายละครอีกนะคะ
ครับ
ทำทุกอย่างจริงๆอันแน่
ดูเห็นไหม โสดครับ
ขายของ เอามาซื้อหน่อยเร็ว
อีฟ้าวอีฟ้าว นะ
C F C F C C F ด้วย
CF ต้อง FC CF
C F ด้วย
ถ้าเกิด CF แล้วห้าม CC นะครับนี่
นี่ แล้วไม่ forward ด้วยครับ แค่เดี๋ยวเราฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้างบนกัน
ใช่ และตอนนี้ครับทุกคน
ทุกคน
มาฮอดนี่แล้วครับจุดชมวิวภูซับเหล็กครับพี่น้องนี่ <laughs> เราจะเดินไปกัน ด้วยระยะทาง เท่าไหร่ก็ไม่รู้
220 เมตร
220 เมตรนี่คุณแม่ทำงาน คุณแม่ทำการบ้านดีมาก
<laughs>
นะมีระหว่างทางครับ
นะ ไป นี้มีคนถือกล้องให้แล้ว ดีใจไหม
ดีใจมากครับผม
<laughs>
เป็น camera girl คนแรกของรายการ
พ่อแม่ แม่ก็ค่อยๆเดินนะคะ
แม่ให้เดิน เด็กดอย <laughs> เด็กดอย
<laughs> กระเป๋าเก็บผักค่ะ
กระเป๋านี้ได้มาไงครับ
พี่ดูเสื้อให้ค่ะ ใช้เลยเห่อะไหม
เยี่ยมมากเพื่อน
ขี้เห่อะเนาะ
ขี้เหอะสุดๆ
ขี้เห่อะไหม เพื่อนดีใจปะ ซื้อกระเป๋ามาให้แล้วใช้เลย
สบายๆครับไม่ต้องห่วงครับเฮีย เดินง่ายๆชิวๆไม่สูงมาก <laughs> ไป
ออกกำลังกายครับ
เออ
ค่อยๆเดินครับ
ค่อยๆเดิน
จริงๆคนท้องก็ออกกำลังกายได้นะ
อ่า
ค่อยๆเดินความจริงดีกับสุขภาพเราด้วยเพราะว่าสิ่งที่เรากินไปถ้าเรากินเยอะไปเราก็อาจจะอ้วน
เออ เออ
เราต้องเดินย่อยแล้วก็ออกกำลังกายบ้าง
ถูก พูดดีก็ถูกถีบ
ถูกครับ
ถูกอีก
ทำให้ลูกแข็งแรงด้วยนะคะ <laughs> ออกมาปุ๊บเดินป่าได้เลย
<laughs> นี่ใกล้ถึงแล้วนี่
อืม
จริงๆแล้ววิกกี้เป็นสาย ท่องเที่ยวหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห
สายท่องเที่ยว
สายเดินป่า
ใช่
สายดำน้ำ
แอฟริกาไปมาแล้วอเมริกาใต้ไปมาแล้ว
อ่า
เออออสเตรเลียไปมาแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวยุโรปเท่าไหร่
อ่า อ่า
ค่ะอยากไป ไว้มีโอกาส
ตอนนี้ skill การดำน้ำคุณอยู่ที่ อะไรครับ
ตอนนี้เป็น Open Water เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ดำเลยอะ
Open Water แล้วเหรอ
Open Water
จากอะไรนะ Dive Master เหรอ
จาก Dive Master เป็น Open Water ไม่ได้ดำเลยอ่ะคือแบบว่า <laughs> ตอนนี้นี่แบบให้ใส่อุปกรณ์นี่ยังแบบอาจจะงงๆเลยก็ได้นะคะ
และแล้ว เราทั้งสองคน ก็มาถึงแล้วครับ ภูซับเหล็ก
เย้
เย้ และนี่คือภูซับเหล็ก จังหวัดลพบุรีครับทุกคน
กับรายการเลยครับ
กับรายการนัดเจอโน่นนัดเจอนี่
นัท Journey
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
เหนื่อย
คุณยาย เฮ็ดอีหยังครับ
เก็บหน่อไม้ค่ะ
โอ้เก็บต้นไม้วะ โอ้มีหลายวะครับเนี่ย
ไม่ใช่นี่
ที่
มันเหมือนพี่กายพี่กายนี่หักตอหักแถวนี้ขึ้นยอดยังไม่กัน
โอ้ครับผม
เหนื่อย
โอ้ นี่คือหน่อไม้ครับทุกคน
หนัก
อืม
คุณยายไปเก็บหน่อไม้
ไม่ค่ะยายขายยังไงคะ
ขายไม่ได้ขายลูกๆเอาไปกิน
อ๋อไปกิน
อ๋อกิน
มันไม่เยอะ
ค่ะ
เมื่อกี้ซื้อเหรอ
อืม
เฮ้ย
นี่แหละไปเจ๊เนี่ยบ้านแม่ต้มเองข้าวต้ม
ครับ
ค่ะ นู่นใช่ไหมคะ
กันนี้ค่ะ
เขาจะขายข้าวต้มป่ะ
ข้าวต้มผลไม้อุดหนุนหน่อยเนาะ
เออไปหรือเรากินเลยไหมล่ะ
อุดหนุนคุณยายกัน อืมกินเลยค่ะอุดหนุนคุณยายเนาะ
ไป
นี่
นั่ง
เรียกให้มันรู้ตัวก่อนเขามาแล้ว
นั่งนั่งนั่งค่ะ
นั่งเชิญ
เดี๋ยวยายไปบอกให้
แล้วก็คำมาซื้อน้ำมาต้มแล้ว
อ๋อนี่เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดทานไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง ทานได้แล้วลูกเนี่ย
ขอบคุณครับ
ยายสะอาดนะคะลูก
ขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะพี่นัทลองชิม นี่ ไม่ร้อนแล้วค่ะได้
ทานเลยทานเลยแหม ของเรา
อุ้ยอร่อยมากเลยครับ
อายังไม่ได้กัดเลย
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวตีให้
อืม
ลุยลูกลุย
อืม
ไส้ลูกชิ้นบ้างไส้หมูบ้างแล้วแต่
ฮะ
ค่ะ
อืม
บ้านๆอาหารบ้านๆทำ
จริงๆเรา
ทานได้อีกนะคะลูก
ครับเดี๋ยวอุดหนุนเลยเดี๋ยวเนี่ย
เกี๊ยวทำกินลูก
เอาละฮะ
ไม่ได้ขายทำกินค่ะ ทำกินกินได้อนุญาต ขายแล้วไม่พอขาย
ครับ
ขายคนทอด
คนทอดน่ารัก ถือว่าแหละเกี๊ยวอร่อย
กินเป็นไหมตัวนี้ปิง
ตะลิงปลิงค่ะ
ทานเป็นก็เด็ดเอาลูก
ทาน
ตะลิงปิ้งเหรอเนี่ย
จ้า ปิงอร่อยมาก
มาบ้านนอกดีมีอะไรต่ออะไรเยอะ
เปรี้ยวปะ
เฮ้ยดีว่ะ
จริงเหรอเอาด้วย
เออ
เก็บเลยเดี๋ยวป้าเอาถุงให้
อ่ะชิมดู
ชาติบอกมาสักเด็กก็มีของ
มาต้มเองเลย
เปรี้ยวอร่อย
อร่อยประมาณ
อืม อืม
โดนแกล้งอ่ะ
เปรี้ยวลุงลัง
เฮียสุกบอก
กำลังมา
บอก
โชคดีนะมาเจอไม่เมาอ่ะ
มาแล้วหกกับเม
เจอเมาแล้วหนูจะพาไม่ออกเลย
เมาก็แจกหมดเลย
แกเฮ้ย แกนี่
เข้าภาษาไง
เข้าพรรษาพักตับ3 เดือน
อืม
ขืนกินไปตายแน่หวัง
ชอบดูเนี่ยตะกี้ก็ดู
จริงเหรอดู
ตะกี้ก็ดูอะไรนะคลิปเขาทำอะไรกับเวียก็ไม่รู้ ต้มอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยดาราโปรดดาราโปรดวิวาฟ้าแลบมันโคตรสนุกเลย
นี่ว้าว
ช่องวันช่องวัน
ช่องวันครับน้องผู้หญิงนี่เป็นภรรยาพี่เวียครับ
ใช่ไหม
ครับ
ว่าแล้วเชียวอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
แล้วทำไมพี่เวียไม่มา
พี่เวียถ่ายหนังอยู่ครับ
เหรอ
ถ่ายหนังอยู่นี่
ติดตามผลงานตลอดนะ
ขอบคุณมากครับ
ว่าคนอีสานเลยอ่ะ คนอีสานเลยน่ารักตุ๊กตาเลยจ้า
สวัสดีครับ
ติดตามตลอดเลย
ดูในหนังทำไมแก่จังล่ะ
ตัวจริงเด็ก
ตัวจริงเด็กหล่อนะ
เด็ก ขอบคุณครับเดี๋ยวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
อ่ะ
ขอบคุณมากมาก
โอเค ป้า ครับตอนแรก เคยไปเนินมะปรางไง
อ่าฮะ
feel มันจะคล้ายๆแบบนี้แหละที่เป็นแบบภูเขาแบบสองข้างทาง แล้วก็ไม่คิดว่า ลพบุรีจะมีแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็มันไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
มหินทราอยุธยามหา
มาเป็นเพลงใช่ไหมเพื่อน
อีก 5 นาทีเราจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ตอนนี้เราก็ปักหมุดอยู่ที่ร้านอาหารอยู่ด้านหลังเขื่อนเนาะ นี่นะคะก็คือความสามารถของคุณนัทอติรุจนะคะ ก็คือซ้ายขับรถ ขวาบินโดรน
แต่เราต้องดูดีๆนะครับว่าเป็นถนนโล่งจริงๆ เราถึงจะกล้าทำแบบนี้
ไม่ธรรมดานะคะ กัปตันขับสองอย่างในเวลาเดียวกัน
ส่วนภาพมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านข้าวที่เราจะมารับประทานกัน นะเป็นร้านที่เราก็จิ้มทาง Google แหละ แล้วก็มาเจอร้านสสิธรกุ้งเผาใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
นี่ ไปครับไปดูกัน บรรยากาศ ครับแม่ ระวังเด้อ
นี่
และนี่คือเมนูเด็ด ที่ คุณสุกลวัฒน์กินไม่ได้ แต่คุณภรรยากินได้ ขอให้มีความสุขในการกินกุ้งนะครับเพื่อน โอเค ฮะ อะไรวะ
มาทำอะไรอ่ะเรา
ผมมาดู รถไฟลอยน้ำ ที่ลพบุรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำเยอะมากครับ เป็นช่วงที่ พายุพอดีมันก็เลยทำให้ น้ำค่อนข้างที่จะ โอ้เยอะ แล้วก็น้ำเป็นสีน้ำตาลเหมือนโอวัลตินอ่ะ ก็เดี๋ยว เราไปถ่ายรูปกัน แล้วก็บินโดรนเล่นแค่นั้นแหละกับที่แห่งนี้นะจ๊ะ
จ้า
โอเคครับ แอบถ่ายแล้วเก่งนะเนี่ยเรา